ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คุณแม่ละออให้โชคครั้งสุดท้าย เปา เปาวลี ยิ้มทั้งน้ำตา คุณแม่ละออให้โชคครั้งสุดท้าย ก่อนจากไปตลอดกาล ผลฉลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกห้า รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละหกล้านบาท สามเจ็ดห้า แปดศูนย์ห้า เลขหน้าสามตัว สองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท หนึ่งเจ็ดศูนย์ และ เจ็ดแปดหก เลขท้ายสามตัว สองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท สี่ศูนย์เก้า และ สี่สองหนึ่ง เลขท้ายสองตัว หนึ่งรางวัล รางวัลละ สองพัน บาท ศูนย์แปด ล่าสุด เปา เปาวลี ได้ออกมาโพสต์ข่าวเศร้า สูญเสียครั้งใหญ่ เปาวลีก็ได้ระบุข้อความว่า แม่คุณละออ พายละหาร กำหนดการรายละเอียด รบกวนสอบถามเลขาเปานะคะ ทั้งนี้ยังได้โพสต์คลิปพร้อมระบุว่า ได้รับการตรวจสอบแล้ว ให้ของขวัญทุกคนก่อนเดินทางไปสวรรค์ รักที่สุด โดยเป็นเลขอายุ แปดสิบ นั่นเองครับ ให้โชคก่อนจากไปตลอดกาล ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ